วันนี้ผมจะมารีวิวการดวลทักษะระหว่างทีมอาร์เซนอลและทีมรวมดาราเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์
เริ่มแรกก็จะเป็นการเปิดตัวผู้เล่นทั้งสองทีม และจากนั้นก็จะเป็นการดวลทักษะผู้รักษาประตู และก็จะเป็นการดวล skill การยิงประตู
ซึ่งอาร์เซนอลเป็นฝ่ายชนะในเกมแรกและ
เกมที่สองก็จะเป็นทักษะการจับบอลกลางอากาศและแปให้เข้าเป้าหมาย
ซึ่งเกมนี้อาร์เซนอลเป็นฝ่ายชนะไป
และเกมที่สามก็จะเป็นเกมยิงลูกวอลเล่ และเกมที่สี่ก็จะเป็นการส่งบอลวัดความแม่นในการส่งบอล เจอจินโญ่ดวลชนะไป
ซึ่งส่วนใหญ่อาร์เซนอลก็จะเป็นฝ่ายชนะไปครับ
เกมสุดท้ายก็จะเป็นเกม Crossbar Challenge
ซึ่งทั้งหมดอาร์เซนอลเป็นฝ่ายชนะไป สี่ต่อหนึ่ง
อันนี้เป็น skill challenge ของผมครับ